นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปจิตฉามินาสังสิโมผมมาจากมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ ผมมาจากมหาเทวาอภิราภาพภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิระัตะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสะมานีมามะ พุทธศักดิส,ะสะวามสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมผมมาจากมหาเทวาสัเพยักขาปร,รายันติพมมาจากมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธะมะอ,ะอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธะสัะมานีมามะพุทธะสะัตสะักวาหุมสัมปติฉามิเพงเพ่งพา,พาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะ วิรัโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทธิโยพุทธสัตมานีมามะพุทธสะัตสะวาหุมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะ วิรัะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสัตมานีมามะพุทธัสัตสวาหุมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะ วิระทะโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทธิโยพุทธสัมาณีมามะพุทธสัสวาหุมสัมปติฉามิเพงเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโนะมพุทธายะ วิรัโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโยพุทธสัะมานีมามะพุทธสะสะวาหุมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอ,ะอุณโนะมพุทธายะ วิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาหุมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสัเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุณโมพุทธายะ วิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมาณีมามะพุทธสะัสะวาหุมสัมปติฉามิเพงเพงพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโม ผมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพะวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธะมะอุะโมพุทธายะวิรัทะโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสี วิรทาสาวิระอิทธิโยพุทธัะมานีมามะพุทธัะสวาหุมสัมปติฉามิเพงเพ่งพาพาหาหาลือลือ